พบกับรถครอบครัวยอดนิยม คันนี้บอกเลยว่าครองแชมป์ตลอดกาลเลยกับเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ แชมป์ปี สองพันสิบสาม คันนี้ได้โฉมหน้าแชมป์สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายเลยได้รายละเอียดสวยๆ พร้อมๆ เดิมๆ จากโรงงานนะ มาเริ่มดูออปชั่นกันสำหรับด้านหน้านี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน สปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้พร้อมและกระจังหน้าได้เป็นใหญ่แบบนี้โครเมียมแท้ทั้งชิ้น อินเตอร์คูลเลอร์มีมาให้กระจกหูช้างก็มีมาให้พร้อมเลย สามารถจอดดูเทียบข้างได้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ล้อแม็กเดิมจากโรงงานคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นกันไปเลย บันไดข้างขึ้นลงให้สะดวกและได้เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกให้ด้วย มือเปิดได้เป็นโครเมียมแท้แต่งเบ้ากันเล็บมาให้เรียบร้อย เราไปดูในส่วนของภายในกัน มาต่อที่ภายในเลยสำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นสี two-tone แบบนี้ สีเบจตัดด้วยสีเทานะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสะอาดนั่งสบายตัวใหญ่เลย ตะเข็บไม่มีฉีกขาดด้วย และคอนโซลนี่ได้เป็นสี two-tone แบบนี้ตัดด้วยสีเทา มีแอร์แบ็กคู่มาให้ ตัวนี้นี่ได้เป็นรถโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้เลยรอยอาร์คทุกอย่างเนียนๆเลย หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับด้วยได้รถซอกเดิม ผิวพรรณดี มีปั๊มโตโยต้าครบชัดเจนทุกอย่างเลยได้รถโครงสร้างสวย ต่อกันที่เบาะแถวสองเลยสำหรับแถวสองตัวนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนัง สภาพดีมากนั่งสบายและขึ้นลงได้สะดวกด้วยมีราวจับให้ยึดดึงตัวขึ้นได้ง่ายเลย และตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ตามรูปแบบนี้เลยนะ สัญลักษณ์ทุกอย่างครบพับขึ้นลงได้สะดวกเลย ต้องการไปแถวสามก็คือแค่ยกเบาะขึ้นได้กว้างขวางมากใส่ของได้เยอะตัวเบาะแถวสามนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะกัน ก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวเบาะดูในส่วนของไฟท้ายก่อนตัวนี้เนี่ยได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะ สว่างแน่นอนตัวโคมไฟเนี่ยใสๆเลย มีกระจกไล่ฝ้าให้ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อมเลย และมีสปอยเลอร์มาให้ครบ ตัวฟิล์มเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ ได้เป็นระบบ วี เอส ซี วี เอ็น Turbo มีให้พร้อมดูในส่วนของฝาท้ายกัน ด้านในโครงสร้างสวยเดิม มีแอร์ราวให้และตัวเบาะเนี่ยสามารถพับแขวนได้ แยกใช้งานได้ หรือต้องการลงมานั่งได้สบายสะดวกด้วย มีแอร์ตอนหลังให้ มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้พร้อมเลย เก็บอย่างเรียบร้อย อุปกรณ์ครบคันไม่ต้องห่วงเดินทางปลอดภัยแน่นอน แผงควบคุมตัวนี้เนี่ยได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานตกแต่งด้วยเคฟลานะ กระจกมองข้างได้เป็นพับปรับไฟฟ้าให้พร้อมเลย มี cruise control ให้ตัวกุญแจได้เป็นรีโมทแบบนี้ และคันนี้ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โล จอเดิมจากโรงงานนะ รองรับ ซี ดี มี Navigator ให้แถมมีกล้องถอยหลังให้พร้อม แอร์เป็นดิจิตอลแบบนี้มี Power Outlet ชาร์จแบตให้ครบ ระบบกันลื่นไถลมีพร้อมเลยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ และย้ำว่าฝั่งคนขับนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย สะดวกสบายมากเลย รายละเอียดดี ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวไปใช้งาน บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฉมแชมป์ปี สองพันสิบสาม ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนระยะยาวได้ถึง หก ปีเต็มใครสนใจหารถครอบครัวไปใช้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ